ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านหนึ่งท่าโยคะในทุกๆวันนะคะ วันนี้เริ่มด้วย ท่านั่งนะคะ เหยียดเท้า เอา ขาเอาไปเท้า ซ้ายประกบไว้ที่หน้าขาขวานะคะ เอายกมือซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ จับที่ ปลายเท้าขวาค่ะ ถ้าลงไม่ได้ลงเท่าที่ลงได้นะคะ ถ้าผู้ฝึกสามารถลงได้กดหน้าผากไปที่ หน้าขาหรือหัวเข่าค่ะ ค้างท่าสักครู่หายใจเข้าออกยาวๆ ส่งความรู้สึกไปใต้ขาขวาผ่อนคลายใบหน้าและศีรษะ ค้างท่าประมาณ 5 วิค่ะ ขณะค้างท่าให้หายใจเข้าออกยาวๆค่ะ จากนั้นหายใจเข้าชูแขนขึ้นค่ะ หายใจออกคลายมือข้างลำตัวค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยก เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ เอา หน้าเท้าขวาวางที่ต้นขาซ้ายค่ะ พยายามกดสะโพกทั้งสองข้างติดพื้นนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นทั้งสองข้างขึ้นหาเพดาน หายใจออกเอาแขนขวาจับที่ ปลายเท้าซ้ายจับที่ เท้าด้านนอกนะคะ แขนซ้ายค้ำเพื่อให้ พยุงลำตัวอยู่ได้นะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆดันลำตัว พับลำตัวหาหัวเข่านะคะ เหมือนเราจะพยายามดัน ศีรษะให้ติดชิดกับหัวเข่านะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจนะคะ ค้างไว้ ระหว่างค้างอย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆนะคะ ครบแล้วค่อยๆหายใจ ออกยกลำตัวขึ้นยกแขนขึ้นหาเพดานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าโยคะ ชานุศีรษะนะในวันนี้นะคะ เป็นท่าง่ายๆลองฝึกในทุกๆวันดูนะคะ และจะสามารถยืดเหยียดเพิ่มได้ในทุกๆครั้งที่ฝึกนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ